โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาวกนกวรรณแสนสาย ขอนำเสนอประวัติและผลงานทางวิชาการ พอสังเขปดังนี้ นางสาวกนกวรรณแสนสาย ตำแหน่งครู อันดับคศ1 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ 28 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2526 อายุ 36 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 117 หมู่ 1 ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 โรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยา อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 งานการสอนที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมชุมนุม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ งานโสตทัศนูปกรณ์ งานปฏิคม งานดนตรี วงดนตรีลูกทุ่ง และวงดนตรีโปรงลาง งานกิจกรรมชุมนุม งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการ STEM Education โครงการโรงเรียนประชารัฐ งานครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครูเวรประจำวัน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย นางสาวกนกวรรณแสนสาย ได้ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด รักษาวินัยในตนเอง ได้ยึดถือตามกฎกติกา มารยาท บทบาทธรรมเนียมแบบแผนที่ดีงามของสังคม ตอนที่ 2 การประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ที่มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ได้ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการ เป็นไปอย่างถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม และอยู่อย่างพอเพียง ตอนที่ 4 ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวกนกวรรณแสนสาย เป็นสมาชิกที่ดีของสมาคมพัฒนาวิชาชีพครู สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเป็นผู้นำและผู้ตามในวงการวิชาชีพครู รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีต่อวิชาชีพอย่างดีเยี่ยม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ได้มีการดูแลเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนและบุคลากรทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ และเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพและความเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ สร้างสรรค์นวัตกรรม นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลัก ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ 1. มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ 2. ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่รับผิดชอบ 3. ได้ผลิตสื่อการเรียนการสอน จัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ และมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน 4. จัดทำแฟ้มสะสมงาน แฟ้มผลงานนักเรียน ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขาที่สอน หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือกลุ่มงานที่รับผิดชอบ นางสาวกนกวรรณแสนสาย มีการศึกษาค้นคว้า เข้ารับการอบรมสัมมนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ และได้ประเมินความรู้ จากการอบรมสัมมนา นำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และให้บริการทางวิชาการ ให้คำปรึกษาแก่ข้าราชการครู จากความทุ่มเท และความมุ่งมั่นอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัลเกียรติยศเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ประเภทเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ตามโครงการเส้นทางสร้างสรรค์ ประจำปีการศึกษา 2560 ในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบ ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ระดับโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2560 และได้รับยกย่องเป็นเพชรสพม 28 ประจำปีการศึกษา 2560 เนื่องในงานวันครู ประจำปี 2561 นับเป็นเกียรติประวัติต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง จากการทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนานักเรียน จนทำให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2560 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 และเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน ปล่อยอิสระ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียน ครั้งที่ 67 ประจำปีการศึกษา 2560 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัดยโสธร ในปีพุทธศักราช 2561 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภท 3 มิติ ปล่อยอิสระ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียน ครั้งที่ 68 ประจำปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัดยโสธร และได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ เข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติ ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผู้รับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ